สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณโค้งสุดท้ายก่อนออกกับสองตัวตรงๆ สูตรเด็ดๆสองสูตรย่อยๆค่ะ สูตรแรกนะคะจะเป็นสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยบนค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะนำไปบวกเพิ่มหนึ่งแต้มค่ะ เพื่อหาตัวเลขอีกหนึ่งตัวนะคะ สูตรที่สองค่ะเป็นสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหลักหมื่น ผลลัพธ์ที่ได้นำไปบวกเพิ่มหนึ่งแต้มเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อหาตัวเลขอีกหนึ่งตัวนะคะ สูตรนะคะแอดจะคิดให้งวดต่องวดค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เราทำการคำนวณงวดก่อนหน้ากันก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง บวกแปด บวกสอง บวกเจ็ด บวกสองค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะคะ ก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ สูตรที่สองนะคะ จะได้เป็น หนึ่ง บวกแปด บวกสอง บวกสอง บวกศูนย์ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สิบสาม ค่ะ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสี่ค่ะ ก็จะได้ตัวเลขจากทั้งสองสูตรมาแล้วนะคะ นั่นคือ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ค่ะ ก็ทำการจับคู่ไขว้กันบนล่างเลยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเด็ดสี่ชุดค่ะ นั่นคือ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม และ หนึ่ง สี่ ค่ะ และเลขสองตัวในงวดที่ผ่านมานะคะ ที่เข้านั่นคือ หนึ่ง สี่ ค่ะ ก็เป็นตัวเลขจากสูตรนะคะ ที่เราคำนวณค่ะ เข้าเต็มๆเลยค่ะ กับสองตัวตรงๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขเด็ดสองตัวตรงนะคะ โค้งสุดท้ายก่อนออกในงวดที่หนึ่งมิถุนายนนี้กันเลยค่ะ ก็ทำการคำนวณตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง บวกสี่ บวกห้า บวกเจ็ด บวกเก้าค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบหก ค่ะ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ สูตรที่สองนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง บวกสี่ บวกห้า บวกเก้า บวกแปดค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะคะ ก็จะได้เป็นเลขแปดค่ะ ตัวเลขจากสองสูตรนะคะ นั่นคือ หก เจ็ด และ เจ็ด แปด ค่ะ จับคู่ไขว้กันบนล่างเหมือนเดิมนะคะ เพื่อหาตัวเลขเด็ดค่ะ ก็จะได้เป็น หก เจ็ด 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 หก แปด เจ็ด แปด และ เจ็ดหก ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดนะคะเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนนะคะอยากจับคู่สลับหน้าหลังตัวเลขเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย